โอเค สวัสดีชมท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี นะครับผม โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Overwatch กันนะครับผม มาแปลกตากันนิดนึงนะครับผม ไม่ได้มาอยู่ใน Minecraft หรืออะไรนะครับผม พอดีผมโหลดกลับมาเล่นแล้วก็เชิญพวกน้องๆมาเล่นด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดดิสแป๊บหนึ่งนะครับผม เป็น Discord แป๊บหนึ่งนะ เปิดเปิดหูก่อน เปิดหู เปิดไมค์ เฮ้ย เล่นกันแล้วเหรอวะ
ยังไม่
ยังเลยเนี่ยรออยู่เนี่ย
รออะไรวะ
โลใครอะ
ดีเบียเดียว
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย สุดยอด แทงดิ
มันติดคอ
ดีเบียดีแก
แทงเดี๋ยววะสะ
ตั้งคลิปชื่อโอวัตของแต่รูปพับจีอ่ะ
หัดเล่นพี่บัวอยู่
เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะเฮ้ยตัวใหม่ปะเฮ้ยอะไรวะน่ะตัวอะไรวะเฮ้ยเป็นนักมวยเหรอตัวนี้ป้องกันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกด E ปั๊บ
มันเป็นโจโจ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงรถรัวๆขนาดไหนเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองกดชิปและคลิกขวามันจะเอาอันนั้นมากันหน้า
เฮ้ย
กดชิปจะเป็นการแปลงร่างพนมมือรอบหนึ่ง
สกิลมันอ่ะ เออ แล้วก็คลิกขวามันจะกันมันจะเอามือบังหน้า
อ่า อ่าฮะ เป็นป้องกันเนี่ย
เออ ใช่
แล้วมัน
โคตรถึก
มันพุ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกำลัง กำลังทดลองใครแม่งดึงกูวะ
อันตีเป็นถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้มันจะดูด
อ่าไอ้เชี่ย
ทำ damage เรื่อยๆถ้ากดกัน
เดี๋ยวนี้แท้งสมัยนี้แม่งโจมตีแรงดีว่ะ
ทุกตัวแหละแรงหมด
เชี่ยดีจริงเฮียเมื่อก่อนนี้แม่งโคตรเบาเลยเฮีย
กดด่านเวนี่
โอ้ยเฮียเป็นคนเกาหลีเลยอะไอชุนเดเลย
สาร ขอนี่ฮิวดีที่สุดในเกมตลอดกาล
แย่ละแล้วด่านนี้เป็นแบบไอ้นี่เหรอ
เอสเคสกินสวยนะเนี่ยสกิน
เป็นแบบแคมป์กันใช่ไหม
ใช่
สวยดีเพื่อนบ่าว
อ๋อ skin แข่ง
อ๋อนี่นักแข่งกันเนี่ย
ต้องใช้แต้มแข่งเท่านั้นจะซื้อได้
เฮ้ยนี่นักแข่งเหรอเฮ้ยมากันนักแข่งว่ะอันนี้คือแบบแย่งกันทุกคนแย่งกันได้หมดเลย
ตรงกลางตรงกลาง
เอียงตรงกลางอ่ะ
ได้เลยแมปนี้แม่งสุดยอดจริงมากันยังวะว่ามาแล้วล่ะโอ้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 มันมาแล้ว
นั่นมาซี่กี่ปืนวะ
เพราะ
เฮ้ยใครเล่นตัว
ซอมล่ามามีซอมบ้า
สบายจะมาแฮกป้อมกู
อ๋อไอ้เหี้ยมันข้างในนี่เอาอีกแล้วฟาราอีกแล้วไอ้เหี้ย
ใครจะมาแฮกป้อม ต่อยแน่พาราเมอร์ซี่เหรอ
เฮ้ย
อืมฟาราเมอร์ซี่
เจ๋ละใครแม่งเล่นโซ
คอมโบเดินไปแล้วเหรอ
โซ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 
ซอมบาซอมบาขวา
อุ้ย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 ทำเล่นไป
ซอมบาขวาระวัง
ไม่ไหวก็ถอยพี่บินออก
โอ้โห เล่นไปอุ้ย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 
พี่ไปไกลเกินฮิวไม่ถึงอะเนี่ยเมอร์ซี่ก็ฮิวไม่ถึง
อะไรอ่ะ
เมอร์ซี่ตายเลย
รับไม่ทันพี่รับ
พี่ตายต่อหน้า
เดี๋ยวไปเล่นทับให้ก็ได้ตาหน้า
เฮ้ยแต่มันจะยึดไปแล้วนี่หว่า
ยืนละยืนละยืนละ
จะตายแล้วนะเอาจริงนะเอาจริงนะจะตายแล้วนะ
ซอมบาซอมบาแฮก
Sombra แม่งไปไหนแล้ววะเฮ้ยกูต้องสแกน Sombra ให้นะจริงๆแล้วนะ มันไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
ฟาราอยู่ข้างบนนะมายิงไม่หยุดเลยเนี่ย
อยู่ข้างบนเหรอเฮ้ยแย่แล้วกูโดนแฮ็ก
เห็นอยู่ข้างล่าง
โอ้มาซี่ครับ
มันมาล่างแล้วมันมาล่างแล้วมันมาล่างแล้ว โหแล้วเมอร์ซี่แม่งฮิวแม่งอย่างเดียวเลยสุดยอดมาก
เราเข้ามาคอมโบกันนะ
โอ้ครึ่งหลอด
ยอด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 กูยิงอยู่ข้างนอกแล้วกันนะ เข้าไปตรงนู้นนัวจัดเลยเราจะบุกกันเลยไหม เอาไง
รออันตีไปไหมล่ะ
พี่พี่ต้องการให้พี่ไม่งั้นเอาไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู ulti เดี๋ยวรอ ulti เดี๋ยวรอ ulti เมื่อกี้กูเปิด Sombra ให้แล้วนะ มันมันมันน่าจะหายตัวไม่ได้สักพักหนึ่งอะ
ต้องอันตีหนึ่งคนต้องอันตีหนึ่งคน
เดี๋ยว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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีอันตีมีอันตีมีเสาฮิวมีเสาฮิวถ้าทำการก็บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยใครจะ
โอ้
แต่ฝั่งมันจะ
โห
ulti แล้วดิ ไปตายหมดแล้วใช่ไหมตายหมดแล้วหรือว่าไง
ขอบคุณครับ
ตายหมดไหมตายหมดไหมหรือว่าไง
ยังยังยัง
โอเค ยี่ไม่งั้นกูจะได้ถอยให้ไง
ดันไหมพี่เอามีอันตีอยู่โอ้
อ้าวไม่ทัน
ดันเด็ก
มือที่ยิงหัวกู
เฮ้ย กูโดนแฮ็กดิ
เฮียใบไอ้สัตว์
กูโดนแฮ็ก เชี่ย แม่งต้องกดทิ้งไปเลยเฮีย โดนแฮ็กไอ้สัตว์ แต่คนก็หนีไปเลยนะเยี่ยม เหี้ยเอ้ย
โดนฟาราโทษว่ะ
เหี้ยฟาราเดี๋ยวกูดันฟาราออกไปละ
เล่นม เล่นมอยล่าก็ได้วะ
เออกระตุกกระตุกเฮ้ย
ตัวธรรมดาไม่เล่น
เข้ามาแล้วไอ้เหี้ยกระตุก ใครยืนอยู่ตรงแคมป์ไหม
ไม่มี
อุ้ย
ยึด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 
อุ้ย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 กูเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยกูเข้ามาแล้วไอ้สัตว์กูเข้ามาแล้วสัตว์ แต่กูตายไอ้เหี้ยฟาราแม่งยิงกู เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไทม์แล้วเชี่ย
โอ้ยเฮียมอยล่า
แตกไม่ทัน
โอ้ย
โอ้โหไม่หลับไม่นอนกันวะ
โอ้ยเลย
กี่โมงเองอ่ะ
เฮ้ย ไม่ทัน
แม่งเอ้ย เว้ยยัดแม่ง
เฮ้ยแต่ฝั่งนู้นแม่งมี ใครไม่เล่นไอตัวบินบินนั่นเป็นบ้าง
ก็ได้เหรอ
เล่นเป็นอ่ะเล่นเป็นหมดอ่ะ
เล่นดิเล่นดิเฮีย
ให้คุณหยิบเมอร์ซี่ก็ได้หรือเพื่อน
ทีมสี่ว่ะที่หนึ่งว่ะ
เพื่อนมันรู้มั้งได้นะ
ไม่ดีกว่า
อันอันกัน โอ้ fuck shit
ยิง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 
ปลาอยู่ข้างบนนะมายิงฟรีเลยนั่นน่ะ
เออยิงฟรีอ่ะ
นั่นแหละเนี่ย
โอ้เชี่ยขึ้นไม่ได้โอ้โหโดนแฮก
เนี่ยยิง ยิงกูตายแล้วเนี่ย
เมสซี่ตาย
ฮะ
เมสซี่ตายแล้ว
โอ้
เออที่ตายแล้วเหรอ
ไอสัตว์เงียบตายเป็นเป็ด
กูเข้ามาอยู่ตรงแคมป์เข้ามาอยู่ตรงแคมป์ใครจะเข้ามาหรือเปล่า
พี่พี่ลึกพี่ลึกไม่ฮิวตามไม่ทันฮิวตามไม่ทันเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอออุ้ยเนี่ย มันจะได้เข้าตรงนี้ไง อย่างน้อยกูดันให้ก่อน มันก็
ตายหนึ่ง
ตายไอ้เหี้ย
ตายสอง
เหี้ยนึกว่า นึกว่าศัตรูเนี่ย
ฟาร่าแม่งอยู่ไอ้
ใครได้เกนจิวะ
อ๋อโดนมันขึ้น
กูกูอยู่ตรงแคมป์นี่แล้วกูไม่ไปไหนแล้วไอ้เหี้ยบอกเลยแค่ตรงนั้นแหละ ปาลา
อ๋อฟัก
เชี่ย เฮ้ย เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยซอมบ้า
โอ้โห
ฮิวไม่อยู่ใช่ไหมฮิวไม่อยู่ใช่ไหมฮิวไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ฟาลา ทัน
ฮิวฮิวนะฮิวโดนเก็บแนวหลังไป
โอ้โหจัดโดนแฮก
อุ้ย
ฮิวโดนเก็บไปแล้วครับฮิวโดนฮิวโดนเก็บไปแล้ว
ฮิวไม่อยู่ใช่ไหมฮิวไม่อยู่ใช่ไหม
ฮิวโดนเก็บไปแล้ว
โดนแฮกเยอะกูเลย
เพราะตอนนี้กูกำลังบวกกับฮิวเขาอยู่เย็ดแม่แล้วแม่งมากันหลายตัวเลยเหี้ย ตาย ต้องมาสเปกเตอร์จอยโอมเฉยเลย เฮ้ยมันยึดมันยึดไปแล้วปะ
เดี๋ยวเราอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีจ้ะ
ใครมันไปตรงนั้นว่าใครเป็นเกนจิแล้วกูต้องไปช่วยเกนจิเหรอ ปึ๊บ ใครเปิดอันติของเราใช่ไหม
ไอ้ของเราของเราของเรา
ของเรานะโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็เปิดเหมือนกัน
โอ้โหสุดยอดกำลังจะเปิดเลย
เฮ้ย
ตายยากตายเย็นจริงวะ
เรียบร้อยเสียตีเมจไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ตี้เขาเนี่ย
โอ้โหดี
โอ้แต่เมอร์ซี่มัน
โอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันติกูเต็มแล้ว
ฟารายังไม่ตายโอ้ my gosh
โดนแฮก
ฟาลาไม่ตาย
โอ้ฟาราแม่งโหดจริงเฮีย
เมอร์ซี่
ฟาลาไม่ตายเลย
เมอร์ซี่ตามคิวแบบไม่ห่างเลยคนนี้
ไม่เออจริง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 
ถ้าไม่มีฟาราเขาเขาพอสู้ได้อยู่
ฮะ เดี๋ยวนะกูขอเดินอ้อมก่อนนะไอ้จังหวะนี้ เราจะเอาไหมตรงฝั่งนี้ไหมหรือว่าไง กูเปิดไปก่อนแล้วกันเนาะ
ตายอะ
โอ้โห
อย่างน้อยเปิดเพื่อเพื่อให้คนคนอื่นเข้าได้ก็โอเคนะ ยังไม่มีจังหวะดีๆให้เล่นเลยบอกตรงนะ
โอ้ยมึงไม่โอ้เหมือนซี่รับดีจัด
เฮ้ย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  เอาไปไปไป
เย้คือฟาลาโอ้โห
เหี้ยโดนฟารามายิง
เอ้ย
เกิดก่อนนะเกิดรอเกิดนะรอเกิดนะ
ถอยไม่ทัน
เกิดรอเกิดรอเกิด
โอ้ย
ไม่ทันไม่ทันไม่น่ายื้อไว้
ฟาลา
ไม่ทันว่ะไม่ทันไงก็ไม่ทันไงก็ไม่ทัน
เกิดรอเกิดรอเกิด เฮ้ยเชี่ยโอ้ my god
โอ้โห ซอมบายังปวดเลย
กูอยู่คนเดียวกูกำลังจะตายแล้วกูตายแล้ว เรียบร้อยแน่เฮียมันไปแน่จังหวะที่กูกำลังเกิด อือหือ
โคตรปวดอะซอมบา
เหี้ย overtime มาไปทันปะ
นี่อย่าบอกนะว่ามันคือคอมเมตา
วะ มันเป็นเม็ดระเบิดเยอะลงไม่ได้
โอ้โห
เชี่ยกูก็ยังสู้อยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็ยังเอาเนาะ
โอ้โหมาซี่ skin นี้ด้วย
กูต้องเล่นไอ้เหี้ยนี่ก่อนโอ้โหมันลุมกู
โคตรรวย
เอาไปเถอะ
สกิมมิติกอะเหรอ
ใช่
ยินมิติ
ไปเล่นซับดีกว่า
แม่งเอ๋ย
โหตัวอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
โอ้แรงแต่เขามีเขาไล่แรงกันด้วยวะตีนี้
เฮ้ยมีแรงด้วยเหรอ
ไอ้มือ
เล่นบ่อยมันจะนับแต้มเวล
อ่า
มันจะมีความชำนาญฮีโร่ด้วย
อืม
อืม
ความชำนาญฮีโร่ไง โอ้ my god
ตึงโป้ไปเปลี่ยนตำแหน่งก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งเลย
เกือเท้า
โอ้โหจังก็ทางไว้เหี้ย
จังต้องจังแรดมาอย่างงี้
อันโจ
เจอ กับสองพี่น้องตระกูลชิโนบิ
ทำไมไม่ถูกกันไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่น้องกันเนี่ย
โอ้โห กันซะด้วย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหมือนตาแรกเลย เอาอีกแล้ว อุ้ย เราต้องไปดักแม่งเลยดีกว่าวะถ้างั้นอะ มันคุยกันแล้ววะพี่สองพี่น้องอะ
บทพูดเฉพาะ
เล่น
บทพูดเฉพาะพี่น้อง
brother
I get it. Everyone's scared to take on the best player in the world.
brother แบบโทโดหรือเปล่า
เดี๋ยวว่าไม่ช่วยเคนจิไปเล่นอาร์เคดดิ
มามา มามา
อืม
โอ้ยเมอร์ซี่อีกแล้วนะเจ๊ะ
เบอร์ซี่เจ็ดหกอ่ะ
ก็
ไม่รู้อ่ะเหี้ย
เออเบอร์ซี่เจ็ดหกอ่ะ
อุ้ย
ไม่น่าหลบลงมาหลบนะยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
คอมอย่างเก่าอ่ะ
อุ้ย กูโดนที่อะไรวะน่ะ เฮ้ยเหี้ยตัวอินเดียนี่ว่ะ
อ้าว ฝั่งนั้นทำไมเหมือนหลุดอ่ะ
หลุดอ่ะ แต่ประเด็น
เอาแทงเราไปแล้วเหรอ
กูไปแล้วเมื่อกี้ไง
แตกเลย แตกเหรอ
แทงเราอยู่ในมุมที่ฮิวซัพพอร์ตฮิวไม่ได้
ลึก
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวกูเก็บลูกอันนี้ให้อ่ะกูยืนตรงนี้เอา
อยู่ข้างหลังนะพี่
อ่ะกูไม่บวกนะกูบวกกันไปนะถ้างั้นนะ
เอาแค่ใจเย็น
คิดลองให้ดิพี่
เอ้ยกูไม่บวกเว้ย เฮียไกลเกินไอ้สัตว์เดี๋ยวฮิวไม่ได้เว้ย
โอ้โหไม่ทัน
เอาโทษทีว่ะกูไปไม่ได้ว่ะเฮีย
แม่งเอ้ยเจ็ดหก
ใจเย็นพี่ชาย
เฮียกูไกลเกินไอ้เฮีย
โอ้ยเอ้ยแม่
โอ้
ไกลเกินไกลเกินโทษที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 กูยิงให้แล้วกูยิงให้แล้ว
เจ็ดหกแม่ง มาตอนไหนวะ
ยิงให้แล้วกูยิงให้แล้ว เจ็ดหกอ่ะน้อง เจ็ดหกอ่ะ เฮ้ยเฮียดูฟิตไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
อืม
ต้องเปลี่ยนตัว
ตัวที่เคยกากอะ แต่เดี๋ยวนี้ดีแล้ว
ดีขึ้นนิดหน่อย
โอ้ก็เยอะอยู่นะเฮียจริงๆอะ
ไอ้เฮียต้นไม้ใครวะ
ต้นไม้ผมเองอันติอันติพี่พี่บัวนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮิวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมัน
เออ
อย่าฮิวดิไม่ชอบอ่ะเฮ้ยชิบหายแล้วเฮีย อู้ เฮ้ยมันทำท่าเหมือนจะอันติแล้วว่ะ เดินมาใกล้อย่างนี้
ไปแตก
เฮ้ยแต่ฝั่งนู้นเขาไม่ได้มาเป็นทีมว่ะดูจากทรงนะ
ปีตายโดนปีตาย
นี่กูดูจากทรงนะเฮียดูจากทรงดูทรง ดูทรง เปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
ดูปีหลังดูปีหลัง ดูปีหลัง
หิวไม่ได้
อะอะไรนะ
ฮิวฮิว
หิวไม่ทันเลยเฮีย
ฮิวไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันนี้ไม่ทันนี้ไม่ทัน เดี๋ยวกูฮิวให้เดี๋ยวกูฮิวให้ เอาตายไอ้เหี้ยตาย
เดี๋ยวเพชรเดี๋ยวเพชร
ตาย
เยี่ยมลูกไม้ล่าฆ่ากูอีกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยต้องให้มีอารมณ์เหรอวะ ฮะ ไอ้เล่นเล่นตกตลกตลกไม่ได้เนี่ยต้องไม่ฮาใช่ไหม
ต้องมีจังหวะขึมบ้างไง
ไอ้เหี้ย
แวกแวก
ไม่หิวเว้ยทำไมอะ จะหิวอะไรอะ
ไม่ได้ดีพีเอส
เฮ้ยอะไรอะ
ถอยมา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 
ไม่ เอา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 ถอยถอยเอาฮิวฮิว เออกูยืนบนนี้นะเอาเอาเอา
แต่ข้างบนก็ลงมาไอ้เหี้ยหิวหมดไอ้สัส
เฮียกูอยู่ข้างล่างนะ เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเพลงเลกูเหี้ย
มันขึ้นอะไรบนจอวะทำไมกูไม่เห็น
แต่เด้แดดโดนดูพี่ต่อยมาดี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฮิวก่อนพี่โอมฮิวก่อน
หายกันหมดได้ไหมหาย
ไปแตกไปแตก
ฝั่งเราหายใช่ไหมเนี่ยสรุป ยังอยู่ปะวะ
ใช่ใช่ โดนเจ็ดหกยิงตายห่าไปแล้ว
แย่มาแย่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 กูแย่แล้วกูแย่ กูแย่กูแย่ กูแย่
โอ้เจ็ดหกแม่งเจ็บหมดเลย
เฮียเดี๋ยวกูไปเอาเจ็ดหกเฮ้ยเจ็ดหกนี่แม่งตัวเสียม
ไม่เนาะ
เฮ้ยมันมันเงียบแล้ววะ
หน้าเพโรด
หมายความมันมันตายใช่ไหมหรือว่าไง ไอเปิดอันติ เฮ้ยดูฟิตดูฟิต ดูฟิตดูฟิต เข้ามาทำไมอะดูฟิต
ไม่น่าดีพีเอส
เดี๋ยวลูกกลมๆบอลๆแดงๆเดี๋ยวกูเก็บให้นะ ต้องใช้เฮ้ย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 เมอร์ซี่เมอร์ซี่ไอ้เหี้ยเมอร์ซี่ใครใครเปิดใครเปิด
ข้างหลังข้างหลัง
มาล่ามาล่ามาล่า
ใครเปิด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 ทำไมเปิดทำไมน้องว้าไปกลับบ้านไปซะกลับบ้านไปกินนมซะโอ้ยเหลือตัวเดียวแท้ๆไอ้เหี้ยหนีกูหมดเฮ้ยใครยิงกูวะ
ข้างหลังมาข้างหลังมามาด้านมาด้านหลัง ไอ้เจี๊ยบเบอร์ดี้จุ๊บเบอร์ดี้จุ๊บ
เฮ้ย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 
โอ้โห
เกือบตาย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 ไปไหนกันหมดแล้ววะเงียบแล้วตรงนี้สถานการณ์เงียบดูมฟิตดูมฟิต
โอ้
จะทำร้ายเพื่อนกูจะทำร้ายเพื่อน
ไม่ทัน
เอ้ย
กู
ตอนตอนมันตอนมันกันอย่าไปยิงมันจะได้เกาะ
ไม่ไม่ว่าจะยิงอะต้องยิงไว้ก่อนอะ
ยิงยิงมันได้เกาะไงมันเกาะมันจะขึ้นไป
ไม่ได้มันต้องยิงไอ้เหี้ยต้องยิง
รอแอนโทกูแตก
ต้องยิงไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวปะเนี่ย
ใช่
ใช่
เออสนุกดีว่ะไอ้ทุกอย่าง
มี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 เมอร์ซี่ฮิวอยู่แต่ฮิวไม่ทัน
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เจ็ดหกแม่งรัวๆเลย
ครับ ฮัลโหล <laughs> ไม่รอดว่ะ
เฮียแต่ดูมฟิตดีนะมันไม่ค่อยมันเล่นไม่ค่อยเป็นนะเว้ยเฮียดูมฟิตนะบอกให้นะ
เดี๋ยวกูจะไปเล่นแอนนาอะไรเหี้ย
ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นพวกเราพวกเราโดนถล่มด้วยอันติมันไปแล้ว
โว้ย
ทีมเมตาอะไรเงี้ยหมด
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่มาใช่ไหมเฮียกลัวไอ้เฮียดูมฟิตเฮียเฮียตลกยังวะ
มันมีคนเซเมทาปล่อยป้อมอยู่อะเก็บป้อมด้วย
เอออยู่ไหนวะกูหมายถึงตรงนี้ใช่ไหม
สามนาทีเลย
กูเก็บให้ละกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเก็บให้ละกูเก็บให้ละกูเก็บให้ละเอ้ย
สวัสดีจ้ะ
เอ้ยว่าไงน้องอยู่ตรงนี้นะตรงตรงนี้มุมดีตรงนี้ไม่มีใครยิงตรงนี้บอกเลยตรงนี้มุมดีตรงนี้มุมเหี้ยกูกูโดนกูโดนกูโดนเล่นนะอันนี้กูโดนเล่นนะตรงนี้นะเอาเอากลับบ้านไปเฮียถ้าจะโฮมก็โฮมไปดิบ้านไปดิ
ปาร์ตี้แม่งฟรี
มือที่แม่งโลแม่ง
เฮีย
มันติว่าวมันหนีมาแล้วไม่นะ
ไม่ว่าแต่เป็นการให้มันหนีไปเฉยๆแหละ
ไอเก็บเมอร์ซี่หน่อยดิแม่งดูฟิตอยู่ข้างบนด้วยระวัง
เมอร์ซี่เมอร์ซี่
มีคนมีคนทิ้งผมอยู่คนเดียว
เมอร์ซี่เฮีย
ดูฟิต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 
เอาละเอาละเอาละ
ที่แตกมันที่แตก
โอ้ฮิวโกเฮ้ย
ยิงยิงยิงป้อมเซมิทาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ตาย
อยู่นี่
เฮียเฮียป้อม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 เฮียไม่ชอบป้อมไอ้เฮียทำให้ประเทศกูไม่ค่อยดีเลยป้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละป้อมพี่
ดูฟิต
มันบอลหน้าทีบีเอสว่ะ
ดูฟิตดูฟิต ดูฟิต
จริงเหรอวะถ้ากูโดดเข้าไป
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังโดนอ้อมไวล่ามาอีกละ
ระวังระวังไม่ฟิตนะระวังไม่ฟิตนะ
มอยหน้าตาย
ตายแล้วเหรอ เฮ้ยใครวะใครวะเฮียไอ้ยิงไมไซส์ไหนวะ
โอ้ตีฟรีสวย
ไปไหนแล้วอะ
มาซี่ชุบมาซี่ชุบมาละ
เฮ้ย มันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูพี่แหลมดูเฟซแหลมโคตรแหลมโคตร ดูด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 
ขอจบดีๆหน่อยได้เปล่าวะน้อง เฮียตาเนี้ยไม่เอาเลยอะ ไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยนะคือไม่เอาเลยนะเมื่อกี้คือเมื่อกี้ไม่เอาเลยใช่ไหม เดี๋ยวกูเก็บลูกแดงๆให้
เอ้ยเซเปทาอยู่ข้างบน
ดูข้างบนเหรอ
อื้อหือ
เฮ้ยเฮีย
สิบเอ็ดคิวสี่
ชุบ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 
เฮ้ย
โอ้ยตีสวยอันโต
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้มันตีสวยๆอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอ่ะ เอาอ่ะ
เมอร์ซี่อยู่ข้างล่างเมอร์ซี่อยู่ข้างล่าง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแต่กูไม่เอาไม่ได้ตอนนี้กูต้องเล่นกับไอ้นี่อยู่
เจ็ดหกล็อกเป้ามี ชิบหายมีคนมีคนแฮกซอมบ้ามาให้แกละโอ้ย
เฮียมันอย่าฮิวดิวะกูไม่ชอบ
ว่าแล้วไงว่า
ยิงไม่ให้ตายหมดอ่ะ
อืม
มาไวล่าดีเพส
เออพี่โอแม่งเป็นมอยล่าดีพีเอสอะหมื่นหนึ่งอะดูดิ แล้วเรากูฮิวอยู่คนเดียวแล้วมั้ง
ไม่แต่ตัวเนี้ยมันมันได้ไอ ulti เยอะอยู่แล้ว
พี่โอบอก
ultimate เยอะอยู่แล้ว
เน้นปล่อยลูกฮิว เน้นปล่อยลูกฮิวไม่เน้น
เออ
ไม่เน้นคลิกซ้าย
yeah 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 เน้นเอาไปดูดเลือดคนอื่นอะสิทำให้เลือดคนอื่นโดนแฮกนะใครโดนแฮกนะ
โดนแฮกอีกแล้ว อ่าบอกซอมบ้าแม่งป่วนเนี่ยมันมันบล็อกพาสซีฟบินเนี่ยไม่ได้บินเนี่ย
โดนแฮก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างบนมาแล้วข้างบนมาแล้ว
ได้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  บนมาเหรอ มาหนักปะมาหนักปะ มาลืมปะอุ้ย ลิงลิงลิงไอ้เหี้ยลิง มันเม้มว่ะไอ้เหี้ยมันเม้มว่ะมันเอาลิงมาเล่นอะ เฮ้ยเอาเกิน แล้วจริงจังไปไหนอะ
โอเวอร์ไทม์
เฮ้ย
ทีมคิวด้วยเหลือ
จะเม้มไปไหนอะน้อง เอาชนะปะเนี่ย
ๆชนะชนะ
ชนะชนะ
เออ เมื่อมีเวอร์ซี่ทุกอย่างก็ดีขึ้น
โอ้ย
เออ ใครเล่นเมอร์ซี่ปะเนี่ย
น้องน้องน้อง
ไอ้เจ็ดจังหวัดไหนครับพี่เนวจังหวัดไหนครับ
โอ้ยเหนื่อย
โอ้เบื่อไอ้ขี้แอคนี่ไว้อะ
<laughs> ไหนเก็บกี่ตัวหนึ่งตัวสองตัว โอเค
เหี้ย ulti แม่งเล่นดีกว่าดีว่าอีกไอ้เหี้ยใครแม่งเล่นดีว่าไว้สัตว์ส้นตีนใช่ไหม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมก็เล่นเป็นเอามาเล่นอีกรอบนะครับผมก็คำพูดใดที่ไม่สุภาพแล้วก็วาจาใดที่ไม่สุภาพก็ขอขอโทษไปณที่นี้ด้วยนะครับผมทำไปเพื่อเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มของท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม